การปรากฏตัวและความเฮี้ยนที่เล่าขาน ตำนานผีกิ่งแก้วถูกเล่าขานในหลากหลายรูปแบบ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือบรรยากาศความน่ากลัวและการปรากฏตัวที่ชวนขนลุกเพียงร่างอันไร้วิญญาณและความเงียบงันอันน่าสะพรึงกลัว เชื่อกันว่า ในห้วงเวลาแห่งความตาย จิตวิญญาณของกิ่งแก้วเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น ความไม่พอใจต่อโชคชะตา และความปรารถนาที่จะทวงคืน ความยุติธรรม วิญญาณที่ยังคงผูกพันกับความเจ็บปวดและความขมขื่นนั้น ไม่สามารถไปสู่สุคติได้ และยังคงวนเวียนอยู่ในสถานที่ที่พรากชีวิตของเธอไป ในค่ำคืนที่ดาวดับ แสงจันทร์ส่องลอดลูกกรงเหล็กเข้ามาอย่างเยือกเย็น กิ่งแก้วถูกนำตัวไปยังแดนประหาร ความหวาดกลัว ความสิ้นหวังและความรู้สึกต่อยุติธรรมถาโถมเข้าใส่จิตใจของเธอ ในวินาทีสุดท้าย เสียงสวดมนต์แผ่วเบา เสียงโซ่ตรวนดังกรีดแทงหัวใจ และในที่สุด ลมหายใจสุดท้ายก็ดับลงทิ้งไว้ อย่างอายุติธรรม สิ่งที่แน่นอนคือ กิ่งแก้วต้องโทษประหารชีวิต และความตายอันน่าสยดสยองนั้นได้ทิ้งไว้เพียงความเครียดแค้นและความอาฆาต ความตายและการกำเนิดวิญญาณร้าย เงามืดแห่งอดีตปริศนาคดีกิ่งแก้ว แม้กาลเวลาจะล่วงเลยมานาน แต่รายละเอียดที่แน่ชัดเกี่ยวกับคดีความของกิ่งแก้วยังคงคลุมเครือ ราวกับเงามืด บางก็เล่าว่าเป็นคดีฆาตกรรมอำมหิต บางก็ว่าเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับความรักและการทรยศหักหลัง บางกระแสก็ว่าเธอถูกใส่ร้ายและต้องรับโทษทัณฑ์ เรื่องราวของผีกิ่งแก้ว ตำนานเฮี้ยนที่ยังคงหลอกหลอน เรือนจำกลางบางขวาง เพียงแค่เอ่ยชื่อ ก็สัมผัสได้ถึงไอเย็นยะเยือก และความหนักอึ้งของความทุกข์ทรมาน สถานที่แห่งนี้กักขังจิตวิญญาณที่สิ้นหวังและเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวมากมาย หนึ่งในตำนานที่ถูกเล่าขานกันหนาหู และยังคงสร้างความหวาดผวาให้กับผู้คนในละแวกนั้น รวมถึงผู้ที่เคยต้องทันทรมานอยู่ในกำแพงสูงแห่งนี้ ก็คือเรื่องราวของผีกิ่งแก้ว วิญญาณร้ายของหญิงสาวผู้ถูกประหารชีวิต ซึ่งเชื่อกันว่ายังคงวนเวียน หลอกหลอนและทวงความยุติธรรมด้วยความเครียดแค้น เรื่องเฮี้ยนๆของเรื่องราวผีกิ่งแก้ว กระผมห้องมืดได้รวบรวมและเรียบเรียงเรื่องเล่าที่เน้นบรรยากาศความน่ากลัว การปรากฏตัวที่ชวนขนลุก และผลกระทบทางจิตใจที่ตำนานนี้มีต่อผู้คน โดยจะพยายามสร้างภาพให้เห็นถึงความน่าสะพรึงกลัว ตามที่เรื่องเล่าต่างๆ ได้กล่าวถึง
การปรากฏตัวและความเฮี้ยนที่เล่าขาน ตำนานผีกิ่งแก้วถูกเล่าขานในหลากหลายรูปแบบแต่สิ่งที่เหมือนกันคือบรรยากาศความน่ากลัวและการปรากฏตัวที่ชวนขนลุก เสียงร้องไห้โหยหวน ในยามวิกาลที่ความเงียบปกคลุมเรือนจำมักจะได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงดังแว่วมาจากทางแดนประหารหรือตามทางเดินอันมืดมิด เสียงนั้นเศร้าสร้อยโหยหวน ราวกับวิญญาณที่กำลังทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสบางครั้งก็เป็นเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ฟังไม่ได้ศัพท์แต่กลับสร้างความหวาดหวั่นในจิตใจอย่างประหลาด เงาที่เคลื่อนไหว ผู้ที่เคยอยู่ในเรือนจำหลายคนเล่าว่ามักจะเห็นเงาดำทะมึนเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วตามมุมอับหรือปรากฏวูบวาบในสายตาเมื่อหันไปมองอีกครั้งก็ไม่พบสิ่งใดบางครั้งเงาเหล่านั้นก็มีรูปร่างคล้ายผู้หญิงผมยาวสวมชุดสีดำทะมึนสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ที่พบเห็นจนขนลุกเกรียว ลมเย็นเยือกในบางพื้นที่ของเรือนจำ โดยเฉพาะบริเวณที่เชื่อว่าเป็นสถานที่ประหารหรือห้องขังที่กิ่งแก้ว เคยอยู่มักจะสัมผัสได้ถึงลมเย็นเยือกที่พัดผ่านทั้งที่ไม่มีช่องลม หรืออากาศถ่ายเทลมเย็นนั้นราวกับไอของความตายที่ยังคงปกคลุมอยู่ การปรากฏตัวในความฝัน มีเรื่องเล่าว่าวิญญาณของกิ่งแก้วมักจะปรากฏตัวในความฝันของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรือนจำไม่ว่าจะเป็นนักโทษ เจ้าหน้าที่หรือแม้แต่ผู้ที่อาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงในฝันนั้น เธอจะปรากฏตัวด้วยใบหน้าที่เศร้าหมองดวงตาที่เต็มไปด้วยความเครียดแค้น หรือบางครั้งก็ไม่เห็นใบหน้าแต่สัมผัสได้ถึงความทุกข์ทนที่แผ่ออกมาบางครั้งก็มีรายงานถึงสิ่งของที่เคลื่อนไหวเอง โดยไม่มีใครแตะต้องประตูที่เปิดปิดเองไฟที่กระพริบอย่างผิดปกติหรือเสียงดังแปลกๆที่ดังขึ้น โดยไม่มีที่มาเชื่อกันว่าเป็นฝีมือของวัก วิญญาณกิ่งแก้วที่พยายามแสดงตนหรือสื่อสารบางอย่างในบางโอกาสผู้คน จะได้กลิ่นเหม็นคาวคล้ายเลือดโชยมาในบริเวณที่ไม่ควรมีกลิ่นเช่นนั้น กลิ่นนั้นสร้างความรู้สึกหวาดหวั่นและเชื่อมโยงกับความตายอันน่าสยดสยองของกิ่งแก้ว เรื่องเล่าเกี่ยวกับความเฮี้ยนของผีกิ่งแก้ว ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา แต่ยังมีประสบการณ์ตรงจากผู้ที่เคยต้องเผชิญหน้ากับความน่ากลัวนี้ นักโทษหลายคนที่เคยต้องโทษอยู่ในเรือนจำบางขวางเล่าถึงประสบการณ์ที่น่าขนลุกเกี่ยวกับการได้ยินเสียงร้องให้การเห็นเงา หรือการสัมผัสลมเย็นในยามค่ำคืนบางคนถึงกับล้มป่วยด้วยความหวาดกลัว เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในเรือนจำบางขวางมาเป็นเวลานานก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ประหลาดที่พวกเขาไม่สามารถอธิบายได้บางคนถึงกับต้องย้ายไปประจำการในส่วนอื่นเนื่องจากทนต่อบรรยากาศที่น่าสะพรึงกลัวไม่ไหวบ้าน ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงเรือนจำบางขวางก็เล่าว่าในยามค่ำคืนที่เงียบสงัดพวกเขามักจะได้ยินเสียงแปลกๆลอยมา จากทางเรือนจำทำให้หลายคนหวาดกลัวและไม่กล้าสัญจรในเวลากลางคืนตำนานผีกิ่งแก้วได้ฝังลึกอยู่ในความเชื่อของผู้คนเกี่ยวกับเรือนจำบางขวางทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความน่ากลัวและความอาถรรพ์หลายคนเชื่อว่าวิญญาณของกิ่งแก้วยังคงต้องการความยุติธรรมและอาจจะแสดงความเฮี้ยนออกมาเพื่อสื่อสารหรือทวงถามบางสิ่งบางอย่าง เรื่องเล่าเกี่ยวกับผีกิ่งแก้วไม่ได้หยุดอยู่แค่เสียงร่ำไห้หรือเงาที่เลือนรางแต่ยังมีการกล่าวถึงการปรากฏตัวที่ชัดเจนขึ้นและการสัมผัสที่น่าหวาดผวาราวกับวิญญาณร้ายต้องการที่จะสื่อสารหรือบางทีต้องการที่จะฉุดกระชากผู้ที่เข้ามาใกล้ให้ได้รับรู้ถึงความทุกข์ทรมานของตนการปรากฏกายที่น่าสะพรึงบางครั้งมีผู้ที่อ้างว่าได้เห็นร่างของผู้หญิงผมยาวสวมชุดสีดำขาดรุ่งริ่งยืนจ้องมองด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าหรือเต็มไปด้วยความเครียดแค้นใบหน้าของเธอซีดเซียวราวกับไร้เลือดฝาดบางคนเล่าว่าเห็นร่องรอยบาดแผลเวอะหวะ บนร่างกายหรือเห็นมือที่ซีดขาวราวกับกระดูกยื่นออกมาจากเงามืดราวกับต้องการคว้าจับเหยื่อไม่ใช่แค่ลมเย็นที่พัดผ่านแต่เป็นการสัมผัสที่เย็นเยือกราวกับน้ำแข็งเกาะกุมแขนขาหรือแม้แต่ลำคอความเย็นนั้นแทรกซึมลึกลงไปถึงกระดูกสันหลังสร้างความหวาดผวาจนแทบขยับตัวไม่ได้บางคนรู้สึกเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นผลักหรือดึงอย่างแรง เสียงกระซิบที่ข้างหู ในความเงียบสงัดมักจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ข้างหู เสียงนั้นฟังดูทรมานและเต็มไปด้วยความโกรธแค้น แม้จะฟังไม่เข้าใจคำพูดแต่ความรู้สึกที่แฝงอยู่ในน้ำเสียงนั้นกลับสร้างความหวาดหวั่นอย่างรุนแรงราวกับวิญญาณร้ายกำลังพยายามถ่ายทอดความเจ็บปวดของตนนักโทษบางรายเล่าว่าในยามนอนหลับพวกเขารู้สึกเหมือนมีใครมานั่งทับบนหน้าอกทำให้หายใจไม่ออกขยับตัวไม่ได้และต้องทนทุกข์ทรมานจนกว่าจะตื่นขึ้นบางครั้งก็รู้สึกเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นบีบคอ ภาพหลอนที่ตามหลอกหลอน ผู้ที่เคยเผชิญหน้ากับความเฮี้ยนของผีกิ่งแก้วมักจะมีภาพหลอนติดตาภาพของหญิงสาว ในชุดดำใบหน้าซีดเซียว หรือดวงตาที่เต็มไปด้วยความเครียดแค้นจะตามหลอกหลอนพวกเขาแม้ในยามตื่น ทำให้หวาดระแวงและหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลาในบางพื้นที่ของเรือนจำจะมีความรู้สึกของการถูกจับจ้องอยู่ตลอดเวลาราวกับมีใครกำลังเฝ้ามองด้วยสายตาคาดแม้จะมองไปรอบๆแล้ว ไม่พบใครแต่ความรู้สึกนั้นก็ยังคงอยู่สร้างความอึดอัดและหวาดผวาอย่างยิ่ง การสื่อสารผ่านความฝันที่รุนแรง ความฝันที่ผีกิ่งแก้วปรากฏตัวจะไม่ใช่แค่ภาพเลือนรางแต่เป็นความฝันที่สมจริง และรุนแรงเธออาจจะแสดงความโกรธแค้นกรีดร้อง หรือพยายามทำร้ายผู้ที่อยู่ในฝันความรู้สึกหวาดกลัวจากความฝันนั้นจะติดตัวไปจนถึงยามตื่นทำให้หวาดผวา และไม่อยากหลับผู้ที่เผชิญหน้ากับความเฮี้ยนของผีกิ่งแก้วอย่างรุนแรงมัก จะได้รับผลกระทบทางจิตใจอย่างมากบางคนกลายเป็นคนหวาดระแวงเก็บตัวหรือมีอาการทางประสาทอย่างรุนแรงความหวาดกลัวที่ฝังลึกนั้นยากที่จะเยียวยา มีเรื่องเล่าที่น่าขนลุกจากอดีตนักโทษและเจ้าหน้าที่บางคนที่อ้างว่าเคยเผชิญหน้ากับความเฮี้ยนของผีกิ่งแก้วอย่างใกล้ชิด อดีตนักโทษรายหนึ่งเล่าว่า คืนนั้นผมนอนไม่หลับจู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีใครมานั่งทับอยู่บนตัวหายใจไม่ออกพยายามลืมตาแต่ก็ลืมไม่ขึ้นเหมือนโดนอะไรกดไว้อย่างแรงสักพักก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหูเป็นเสียงผู้หญิงฟังไม่ออกว่าพูดอะไร แต่มันเย็นยะเยือกจนผมขนลุกทั้งตัว พอรุ่งเช้ามาก็ป่วยไปหลายวัน ผมเคยเดินตรวจตอนกลางคืนอยู่ๆก็เห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ที่ทางเดินหน้าห้องประหาร ผมตกใจมากรีบส่องไฟไป แต่ก็ไม่เจอใครพอเดินเข้าไปใกล้ๆก็รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เหมือนมีใครจ้องอยู่ข้างหลัง อีกเรื่องเล่าจากนักโทษ ผมเคยฝันเห็นผู้หญิงผมยาวหน้าซีดมายืนจ้องผมที่ปลายเตียงในฝันนั้นเธอกรีดร้องเสียงดังมาก ผมสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจเหงื่อท่วมตัวไปหมด หลังจากนั้นมา ผมก็ไม่กล้านอนหันหน้าไปทางปลายเตียงอีกเลย คำเตือนถึงความอยากรู้อยากเห็น เรื่องราวความเฮี้ยนของผีกิ่งแก้ว เป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวและอาจส่งผลกระทบต่อจิตใจของผู้ที่รับฟัง ควรใช้วิจารณญาณในการอ่านและไม่ควรพยายามลบหลู่หรือท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็นหากคุณเป็นผู้ที่มีจิตใจอ่อนไหวควรหลีกเลี่ยงการรับฟังเรื่องราวเหล่านี้ ความเฮี้ยนของผีกิ่งแก้วยังคงเป็นตำนานที่ถูกเล่าขาน และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความทุกข์ทรมาน และความอาฆาตแค้นที่อาจยังคงวงเวียนอยู่ในสถานที่แห่งความมืดมิด และความสิ้นหวังแห่งนี้ บทสรุป ตำนานที่ยังคงสร้างความหวาดผวาเรื่องราวของผีกิ่งแก้วยังคงเป็นตำนานเฮี้ยนที่ถูกเล่าขาน ในเรือนจำกลางบางขวาง และในหมู่ผู้คนทั่วไปแม้ว่าความจริงเบื้องหลังคดีความและการตายของเธอจะยังคงเป็นปริศนาแต่ความเชื่อในวิญญาณร้ายที่ยังคงเวียนอยู่ก็ได้สร้างบรรยากาศแห่งความน่ากลัวและความอาถรรพ์ให้กับสถานที่แห่งนี้ไม่ว่าเรื่องราวของ ผีกิ่งแก้วจะเป็นเพียงตำนานที่ถูกปรุงแต่ง หรือเป็นประสบการณ์จริงของผู้ที่เคยเผชิญหน้ากับความน่ากลัวสิ่งหนึ่ง ที่ปฏิเสธไม่ได้คือตำนานนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกสิ้นหวังความอยุติธรรมและความอาฆาตแค้นที่อาจฝังอยู่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานและยังคงหลอกหลอนผู้คน ด้วยความเฮี้ยนที่ยากจะลืมเลือนขอบคุณที่รับชมรับฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมห้องมืดด้วยนะครับขอบคุณครับ